ไหนเล่า รายการที่จะชวนคุณมาเล่าเรื่องราวดีๆ ที่อยากจะเล่าอะไรก็เล่าเลย
สวัสดีค่ะ พบกันทุกวันพฤหัสช่วงบ่ายนะคะ อยู่กับดิฉันเมยลดาในรายการไหนเล่าค่ะ รายการของเรานะคะก็จะเป็นรายการที่นำเสนอประสบการณ์และเรื่องราวดีๆ เพื่อมาเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต หรือเรื่องราวนั้นๆอาจจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังก็ได้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังคิดว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวัน รูปร่างหน้าตาเป็นสิ่งที่สำคัญขนาดไหนคะ และทำไมคนเราถึงอยากจะดูสวยดูหล่อในสายตาของคนอื่นอยู่เสมอ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากแขกรับเชิญ ที่เคยเป็นคนที่ถูกมองข้ามเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกของเธอนั้น ไม่เป็นที่ถูกใจของคนอื่นค่ะ และนี่นะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองจนกลายมาเป็นนางแบบและไอดอลของสาวๆหลายๆคนนั่นเองค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับแขกรับเชิญของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปิ่นนะคะ นางสาวทิวาพร ฉิมเฉลิมค่ะ ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สาม มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ ก็อยากให้คุณปิ่นเนี่ยค่ะเล่าเรื่องราวความเป็นมาเกี่ยวกับการดูแลตัวเองหน่อยค่ะว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วทำไมถึงอยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดูแลตัวเองคะ
ค่ะ ก็ขอย้อนไปในวัยเด็กหน่อยนะคะ ก็คือเราชอบเล่นอะไรที่แบบกลางแดดอะค่ะ
ค่ะ
กีฬากลาง แจ้ง อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
เราก็เลยไม่ค่อยได้สนใจว่าแบบ เออ ความสวยเป็นยังไง อะไรแบบนี้
อืม
แล้วพอเข้าประถม เราก็โดนเพื่อนล้อค่ะว่าเราดำ
ค่ะ ค่ะ
อะไรแบบนี้
อื ม
เรา แต่เราไม่สนใจนะคะ ก็ เออ ก็ดำแล้วไง เพราะเราไม่ได้รู้ รู้สึกว่า เออ ขาวเป็นยังไงความสวยเป็นไง
อืม
อะไรประมาณนี้
ค่ะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าการดำของเรามันก็ไม่ได้เป็นปัญหากับชีวิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่า แล้วพอเข้า ม.ต้น ใช่ไหมคะ เราก็มองเห็นคนสวย
ค่ะ
ๆ ค่ะ เราก็อยากสวยบ้าง
ค่ะ
ก็เลยเริ่มแต่งหน้าทาปาก สมัยนั้นก็ ซีซี อะเนาะ ซองละ ยี่สิบ อะค่ะ
อื
เอออะไรแบบนั้น
ม
พอเข้า พอเราแต่งหน้ามาเรียนแล้ว ใช่ไหมคะ เออเราก็โดนแซวสิคะ
ค่ะ ค่ะ
คือหน้าเทาหน้าเขียว
อื
แบบนี้
ม อ๋อก็คือซีซีในเซเว่นนี่คือเลือกมาไม่ถูกเบอร์ว่างั้นค่ะ
อาใช่ค่ะ อ้าว มีอยู่ สอง เบอร์อะค่ะ เบอร์สีเนื้อกับสีเขียวอะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
อา แล้วเราก็ อ่า พอ พอเรียน ใช่ไหมคะ เราก็โดน ส ล้อแล้ว อา เราก็เหมือน
ค่ะ
เลิกเรียน เราก็ไปเจอร้านหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือแล้วเขาก็ขายเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้านี่แหละ
อื
อะไรแบบนี้พวกที่มาสก์หน้า
มค่ะ
ทาผิว อะไรอย่างงี้
ค่ะ
อ้าว รอช้าทำไมล่ะคะ เราก็เข้าไปสิคะ แต่ว่าไม่มีตังค์นะคะ
ค่ะ
ที่เข้าไปอะ
ค่ะ
ก็คือเข้าไปถามราคาไว้ก่อน
อืม
อา ก็คือพอได้ พอเราถามปุ๊บ อา นี้เท่าไรนะ ราคาช่วงนั้นก็ สมัยนั้นก็ สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า หกสิบเก้า อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือแพงค่ะ ก็คือยังไม่มีตังค์
ค่ะสมัยเราเด็กๆก็คือแพงมากสี่สิบเก้าบาทเพราะว่าได้ตังค์มาโรงเรียนวันละเท่าไรคะ
ค่ะ เราอา อา เราได้ตังค์มาวันละ หกสิบแปดสิบ แบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเก็บแล้วอ่า
อืม
เริ่มถามราคาเขา โอเค อันนี้เท่าไร เราเก็บ พอเราเก็บตังค์มาปุ๊บ เราก็ไปซื้อ ไปซื้ออย่าง อย่าง สอง อย่างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อื
ก็คือซื้อเก็บไว้
ม
อะไรแบบนี้
ค่ะ
ไว้ใช้ อ่า แล้วพอ แล้วพอผ่านไปปุ๊บ
ค่ะ
เราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบ อุ๊ย มันสวยขึ้นนะ ใช้อะไรแล้วมันดีขึ้นเฮ้ยมันดูขาวขึ้นมานิดหนึ่ง
อืมฉันดูดีขึ้นค่ะ
นิดหนึ่งนะคะ นิดหนึ่ง
ค่ะ
อา แล้วพอเข้า ม.ปลาย เราย้าย เราย้าย
ย้ายโรงเรียน
อ่า ใช่ค่ะเพราะว่าขึ้นปี
ค่ะ
สี่ อะ เอ๊ย ขึ้น
ขึ้น ม. สี่
อา ใช่ค่ะขึ้น
ค่ะ
ม. สี่ เราก็ เราก็มาเรียนโรงเรียนชายซึ่งเราก็จะมีเพื่อนผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือพวกนี้ก็คือ อ่า ก็ต้องรู้อยู่แล้วนะคะว่าเพื่อนผู้ชายปากก็คือ
เพื่อนผู้ชายสไตล์ผู้ชายค่ะ
อืม ปากร้ายค่ะ
ค่ะ
ก็แซวด่าเราอย่างงู้นอย่างงี้ แบบ อ่า ให้ฉายาเราอย่างงี้ แบบอีเขียวแบบนี้ เราก็รู้สึกว่าเราทำอะไรไม่ได้ เราก็ได้แค่แบบ อืม ด่ากลับไปอะค่ะ
อืม
ตอนนั้นเราทำอะไรไม่ได้ไงคะ
ค่ะ
เราก็พยายามแบบเริ่มแบบอยากดูดีขึ้นแล้ว อื้อฮือ ด่าดีนักใช่ไหม อะไรแบบเนี้ยอะค่ะ เราก็เริ่ม
ค่ะ
เริ่มอยากแบบพัฒนาตัวเองอะค่ะ
ค่ะ
เราก็เริ่มแบบ ตอนนั้นเหมือนแบบเราออกมาหางานทำ เรารู้สึกว่าอยากทำงาน
อืม
ก็คืออยากเก็บเงิน
ค่ะ
อยากแบ่งเบาภาระพ่อแม่
อะฮะ
เราก็ออกมาหางานทำ อา พอได้ตังค์ปุ๊บ ไม่รู้จักคุณค่าของเงินค่ะ
ค่ะ
ก็คือพอได้เงินปุ๊บ สิ่งที่เราแบบต้องเก็บเงินอยากได้ อะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ต้องเก็บแล้วไง แล้วคือเราได้เงินมาจากการทำงาน เงี้ย ไม่ก็ต้องไม่ต้องมาเก็บทีละนิดทีละหน่อย
ค่ะ
อะไรอย่างงี้ไง อา พอได้มาปุ๊บ ไปซื้อค่ะ ไปซื้อของที่แบบ อืม ดูแลตัวเอง
อื
ทำหน้าทำผม
ม
อะไรแบบนี้
เรียกได้ว่าเอาเงินไปลงทุนกับความสวยความงามของตัวเองนั่นเอง
อาใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอขึ้นปี หนึ่ง ใช่ไหมคะ อา ก็ได้ผลอยู่นะคะที่ทำมา
ค่ะ
<chuckles> ก็คือคนอื่นก็เริ่มแบบ อ่า เริ่มมีคนรู้จักเรามากขึ้นค่ะ
เออ อ๋อ
ก็คือ จากการรับน้อง จากอะไรแบบนี้อะค่ะ
อ
แล้วก็คือพอเวลาเรารับน้อง
ืม
ใช่ไหมคะ ก็จะมีแบบถ่ายรูป อะไรอย่างงี้
ค่ะ
อา เราก็ได้ลงเพจแบบมหาลัยอะไรแบบนี้
อาลงเพจเอ๊คนนี้ แล้วก็จะมีการแบบไปตามหาด้วยใช่ไหมเฮ้ย
ก็จะมีมันมา อาใช่ค่ะ
คนนี้คือใคร ขอวาร์ปหน่อย อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
อาใช่ค่ะ เออก็มีการมาแซว
ค่ะ
อะไรแบบนี้ด้วยในเมนต์ อะไรอย่างงี้ อุ๊ย คนนี้นะ อะไรอย่างงี้
อื
อ่าก็ได้เริ่มแบบได้เลือกมาประกวดดาวเดือน
ม อ๋อเริ่มแบบมีโอกาสมากขึ้นใช่ไหมคะ?
ถือ อาใช่ค่ะได้ถือป้าย
ค่ะ
เดินขบวน แต่งหน้า แต่งตัว ทำผม
ค่ะ
เราก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่เคยได้รับสิ่งอะไรแบบนี้มาก่อน
ค่ะ
อ่า แล้วพอเราได้รับปุ๊บ เราก็รู้สึกแบบ อืม เราก็ ส รู้สึกดีใจ เออ เราว่าเราพัฒนามาได้ถึงจุดนี้แล้วเหรอ
ค่ะ
อะไรแบบนี้อา
อืม ก็ถือว่าที่ ที่ทำมาตั้งแต่เด็ก ก็คือประสบความสำเร็จแล้ว
อา
ใช่ไหมคะ?
ค่ะได้ ได้ผลระดับหนึ่ง
ค่ะ
จนพอเข้าปี สอง เราก็ย้ายคณะมา ใช่ไหมคะ ย้ายคณะ อ่า
ค่ะ
ก็เนาะ เราก็ดูดีขึ้นระดับหนึ่งค่ะ เราก็ได้แบบได้ถ่ายแบบ
ค่ะ อืม
ได้ อ่าได้ถ่ายหนัง เออ มีคนสนใจติดต่อไปถ่ายหนัง อะไรแบบนี้ เออ โพรโมตสินค้าบ้าง
ค่ะ
อะไรอย่างงี้
อืม
พอผ่านเข้าปี สาม
ค่ะ
เราก็เริ่มแบบอยากหารายได้ค่ะ อื้อฮือ เราก็แบบดูแลตัวเองมาเยอะอะเนาะ แบบลองผิดลองถูก ใช้นู่นใช้นี่มาเยอะ อะ
ค่ะ
เราก็เลยไปหาสินค้าที่เรารู้สึกว่าแบบเราใช้แล้วแม่งแบบ เฮ้ย ดีนะ เห็นผลจริง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เราก็โพรโมตไปเลยค่ะ โพรโมตสุดฤทธิ์สุดเดชค่ะ แบบอืม
ค่ะ
ทุกคนต้องซื้อนะ อะไรแบบนี้อะค่ะก็ได้ผลตอบรับดีนะคะ
อืม
อ่า ก็มีคนมาซื้อ
ค่ะ ก็อารมณ์ว่าเราเสียกับตอนเด็ก ๆ ไปเยอะ แล้วเราก็รู้แล้วว่าอันไหนใช้ดีไม่ดี
อา
เราก็เลยรับผลิตภัณฑ์ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันใช้ดี กลับมา กลับมาขายเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อืมก็ได้ผลตอบรับดีนะคะ
ค่ะ
จากใครหลาย ๆ คนที่รู้จักหรือคนที่แบบติดตามเราทาง
ค่ะ
Social ต่าง ๆ Instagram เฟซบุ๊ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็คุณปิ่นนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เรียกได้ว่ามีการพัฒนาตัวเองมาไกลอยู่พอสมควรเลยนะคะค่ะก็อยากจะให้คุณปิ่นนะคะฝากถึงคนที่เขาอยากจะพัฒนาตัวเองแบบคุณปิ่นแล้วก็ยึดคุณปิ่นเป็น idol ในการพัฒนาตัวเองหน่อยค่ะ
ก็อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองไม่สวยเพราะว่าชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกด้อยเหมือนเป็นปมในชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะอย่าพยายามมองข้ามคุณค่าของตัวเองสู้เป็นตัวเราดีกว่าค่ะอยากเปลี่ยนแปลงตรงไหนก็ค่อยๆทำไปเพราะสุดท้ายแล้วคนที่จะชอบเราเขาก็จะชอบที่เราเป็นเราไม่ได้ชอบที่เราเป็นคนอื่นค่ะสรุปง่ายๆก็คืออย่าไปอยากสวยเหมือนคนอื่นค่ะอย่าพยายามทำตามเขาเพราะว่าอย่าลืมว่าต้นทุนของคนเราไม่เท่ากันสวยในแบบที่เราเป็นเราดีที่สุดค่ะ
ค่ะจากเรื่องราวและประสบการณ์ส่วนตัวที่คุณปิ่นได้นำมาเล่าให้พวกเราฟังกันในวันนี้นะคะก็ทำให้เราได้ข้อคิดที่ว่าความสวยบางครั้งก็ไม่ได้ถูกใจทุกคนเสมอไปและคุณค่าของตัวเองเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพราะสุดท้ายแล้วมาตรฐานความสวยนั้นสูงขึ้นเสมอค่ะต่อให้เราคิดว่าเราอยู่ในจุดที่สังคมมองว่าสวยแล้ววันหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนไปอยู่ดีค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณปิ่นมากนะคะที่นำประสบการณ์และเรื่องราวดีๆมาเล่าให้พวกเราฟังกันในวันนี้ค่ะ
ยินดีมากเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการเราก็ได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่วันพฤหัสบดีสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนเล่า รายการที่จะชวนคุณมาเล่าเรื่องราวดีๆ ที่อยากจะเล่าอะไรก็เล่าเลย